เป็นเหรียญเก่าปีลึกมากๆเลยปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เกจิอาจารย์ในปลุกเสกเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ รวมไปทั้งหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก็ปลุกเสกด้วยยังมีอีกหลายท่านนะร้อยแปดคณาจารย์เหรียญรุ่นนี้นอกจากจะมีลมดำมีกระไหลทองแล้วยังมีเหรียญฉลุด้วยนะเป็นเหรียญที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เนาะแล้วก็ เกจิอาจารย์เนี่ยอย่างที่บอกนะร้อยแปดรูปนะหลวงปู่ดูก็มีนะครับหลวงปู่โต๊ะก็มาหลวงพ่อกวยก็อยู่ด้วยนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วก็เลี่ยมเนี่ยมากับเลี่ยมเก่าๆนะครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้แต่เนื่องจากว่านะความสวยงามเนี่ย มันไม่เห็นนะครับเดี๋ยวขอแกะให้ดูเหรียญที่เป็นบล็อกนิยมนะครับก็คือรอขีดนะรอขีดบล็อกนิยม เหรียญคมมากๆอยากดูข้างในไหม ตัดสินใจแกะเลยให้เห็นความชัดเจนนะของเหรียญแท้นะเหรียญแบบนี้นะค่อยๆแกะนะบีบ บีบปั๊บแต่ต้องระวังนะ พลาสติกเขาจะออกกรอบหน่อยนะครับต้องระวังนะครับในเรื่องของการที่จะไปโดนขอบเหรียญ นะ เหรียญคมมากนะตัว ตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้าง ปั๊บนี่ นี่ครับเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญนี้ ร่วมเสกดูตัวหนังสือครับ รุ่นนี้เป็นบล็อกนิยมก็คือบล็อกอาขีด นะตัวรอเรือเนี่ยจะมีขีดขึ้นไป นะ ไม่มีตำหนิให้ดูนะดูแค่ตัวหนังสือเนี่ยคมๆเนี่ยนะจบแล้วเห็นไหม ตัวหนังสือซ้อนๆนี้ มีเส้นขนแมวแบบนี้อาจจะแท้เลยเฮ้ยไม่ใช่นะครับเส้นขนแมว เส้นขนแมว นี่ สอบปิดแล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือคมๆนะถ้าตัวหนังสือเบอร์เบอร์ นะมีเก๊นะ ไม่ใช่ไม่มีเก๊นะครับเหรียญรุ่นนี้ถึงแม้ราคาจะไม่แพงแต่ก็มีเก๊นะครับ นะ ตัดปี สองพันห้าร้อยสิบนะเป็นตัดแบบนี้ ปึ๊บนี่นะ ลมดำครับเหรียญนี้ จัดว่าสวย